นักรบดำ ตอนที่ 13 สามวัยร้าย ในดงฝิ่น หลังจากที่พวกเรา ควบคุมตัวของสามวัยร้ายได้แล้ว พวกเราพยายามเค้นสอบถามว่าใคร เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง สั่งให้ปลูกฝิ่น และฝิ่นเหล่านี้เมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว นำไปเข้าสู่กระบวนการผลิตเฮโรอีนที่ใด แต่จนแล้วจนรอด สามวัยร้ายก็ไม่ยอมบอกในที่สุด พวกเราจึงต้องใช้ไม้ตายคือ ถ้าพวกเอ็งไม่บอกความลับที่มีอยู่ พวกเอ็งก็ไม่สมควรอยู่ดูโลกนี้อีกต่อไป นครบ้านสูงเนินกดลำกล้องปืนอากาที่ศีรษะของวัยร้ายอีกเป็นครั้งที่สอง เจ้านายครับ อย่าทำพวกเราเลย ยอดเขาย้อย ยกมือพนมไหว้ส่งเสียงร้องขอชีวิต พร้อมกับส่งเสียงร่ำไห้ออกมา ส่วนเสือพิงมันบอกให้พวกเรารีบออกจากพื้นที่ไร่ฝิ่น เพราะเวลานี้จะมีกองกำลังเข้ามาที่ไร่ฝิ่นและให้เอามันออกไปด้วย เจ้านายครับ เจ้านายต้องเอาพวกเราหนีไปด้วยนะครับ สามวัยร้ายบอกกับพวกเราทหารพลาน เอ็งเป็นพวกเดียวกับมัน รับรองได้ว่ามันไม่ฆ่าพวกเอ็งแน่นอน ผมบอกกับมันทั้งสามคนจริงๆแล้วผมมีความเชื่อเช่นนั้นเสือ มันย่อมไม่กินเนื้อเสือด้วยกันเอง แต่ความคิดของผมผิดพลาดเพราะไอ้ยอดมันตะโกนบอกพวกเราว่า มันทั้งสามคนเป็นเพียงมือปืนรับจ้างที่หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจากจังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายที่รับจ้างคุ้มครองไร่ฝิ่นอย่างที่พวกเราคิด ยังไม่ทันที่พวกเราจะถามไถ่เรื่องราวใดๆจ่าวินสั่งการให้พวกเราถอนกำลังออกจากดงฝิ่นมหาภัยตามที่เสือพิงบอกทันที แต่ก่อนที่จะถอนตัวพวกเราได้ใช้เชือกป่านที่มีอยู่มัดพันธนาการไอ้สามวัยร้ายไว้อย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันพวกมันต่อสู้และหลบหนีถ้าพวกมันหนีก็ให้พวกมันหนีได้ลำบากยิ่งขึ้น พวกเราถอนกำลังถอยออกมาไม่ถึง10 นาที มีเสียงจรวด RPG ลูกแรกดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหว ฝีมือการยิงของพวกมันแม่นมาก แม่นจนผมต้องขอชมเชยเพราะว่า กระท่อมร้างที่พวกเราเพิ่งจากมาไฟลุกท่วมมองเห็นได้อย่างชัดเจนถ้าพวกเราถอนตัวออกมาช้าเพียงเสี้ยววินาทีผมคิดว่าพวกเราเละเป็นโจ๊กแน่ พวกกองกำลังเถื่อนมันยิงจรวด RPG เข้ามายังกระท่อมร้างอีก4นัดซ้อนเท่านั้นยังไม่พอมันยังยิงถล่มพวกเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด M79 เข้ามาอีกไม่ต่ำกว่า10นัด แต่การยิงของพวกมันครั้งนี้ไม่เป็นผล เพราะว่าพวกเราทหารพรานวิ่งถลำเข้าแนวป่าได้ทันเวลาและรอดพ้นจากรัศมีของสะเก็ดระเบิดรอดตายราวปาฏิหาริย์ จากการถอยร่นหนีเข้าป่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา พวกเราเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะว่า จอมวายร้ายทั้งสามเป็นภาระอย่างมาก จะสังหารทิ้งให้เป็นผีเฝ้าป่าดงดิบพวกเราก็อดสงสารไม่ได้เพราะเป็นคนไทยด้วยกันเพียงแต่พวกมันหลงผิดเท่านั้นเอง เมื่อพวกเราถลำเข้าป่าลึกได้แล้วจ่าวินสั่งให้พวกเราเงียบ อย่าเพิ่งยิงโต้ตอบให้เฝ้าดูก่อนว่า พวกข้าศึกจะทำอย่างไรต่อไป เหตุผลที่จ่าวินสั่งห้ามยิงตอบโต้เพราะ ถ้าหากพวกเรายิงต่อสู้พวกข้าศึกมันจะรู้ทันทีว่าพวกเราทหารพรานอยู่มุมใดของป่าผืนใหญ่แห่งนี้ นั่นหมายถึงอันตรายที่จะตามมา เมื่อไม่มีเสียงยิงตอบโต้จากพวกเรา ข้าศึกเกิดอาการย่ามใจมันเคลื่อนกำลังของมันตามติดพวกเราเข้าแนวป่าในทันที กำลังคนของพวกมันจากการสังเกตของผมพบว่า ข้าศึกมีเป็นร้อย พอมันเคลื่อนที่เข้าป่าพวกมันก็สาดกระสุนยิงออกมาเป็นชุดๆ เสียงปืนของข้าศึกดังสะท้านทั่วทั้งป่ากิ่งไม้เหนือศีรษะของพวกเราขาดกระจุยกระจาย ต้นไม้เปลือกไม้ที่พวกเราอาศัยเป็นที่กำบังฉีกขาด ด้วยแรงปะทะของลูกกระสุนปืน M16 และอาก้า การยิงถล่มเข้ามายังจุดที่พวกเราซุ่มซ่อนอยู่ มันไม่แตกต่างไปจากภาพยนตร์สงครามสักเท่าใด จะต่างกันก็ตรงที่เวลานี้มันเป็นเหตุการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเราทหารพรานจู่โจม ลูกปืนทุกนัดที่พวกมัน พยายามป้อนให้พวกเรากินแทนข้าวนั้นล้วนเป็นของจริงทั้งสิ้น เหตุการณ์ในคราวนั้นมันน่ากลัวมากน่ากลัวจนสติของผมแทบแตก แต่จากการฝึกฝนอย่างหนักที่ผ่านมาทำให้ผมทำใจได้ ผมไม่แปลกใจแม้แต่น้อยว่าทำไมในช่วงที่ผมฝึก ครูฝึกทหารพรานค่ายปักธงชัยจึงต้องฝึกพวกเราอย่างหนักทั้งการต่อสู้และความอดทน ทำไมครูฝึกเหล่านั้น จึงต้องปล่อยพวกเราเข้าป่าหาอาหารกินเองบัดนี้วันนี้ผมรู้แล้วว่าเป็นเพราะเหตุใดครูฝึกจึงต้องทำอย่างนั้น หลังจากที่พวกวายร้ายที่คุ้มครองไร่ฝิ่นลุกคืบตามพวกเรามาอย่างกระชั้นชิด พวกเรายังคงเก็บตัวเงียบเพื่อรอคำสั่งจากผู้นำหน่วยสั่งการ เราก็ได้แต่รอเพราะจ่าวินไม่ยอมเอ่ยปากสั่งการออกมาสักที ผมคิดว่าจ่าวินคงมีเหตุผลของตนเอง จึงทำให้ไม่หลุดคำพูดใดๆออกมา ผมเหลือบมองดูใบหน้าของเดนตายแต่ละคนแล้วรู้สึกว่าพวกเขาเหล่านั้นมีอาการเครียดพอสมควร เอาอย่างไรดีครับจ่า พวกเรารอคำสั่งอยู่นะครับ ไอ้เหินทนใจเย็นอยู่ไม่ไหวตะโกนถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่ขุ่นมัวและไม่ค่อยจะพอใจ อาวุธปืนในมือของมันกระชับแน่นสายตาจ้องไปที่หน้าแนวบริเวณที่ข้าศึกกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา พวกเราถอนตัวไปก่อน ให้หลีกเลี่ยงการปะทะจนกว่าจะมีคำสั่ง จ่าวินจ่านักรบประชาชนกลั้นใจตอบไอ้เหินและพวกเรา ในสถานการณ์อย่างนั้นผมเข้าใจผู้นำหน่วยคนนี้ดีว่า ต้องการอะไร สิ่งที่จ่าวินต้องการคือให้กำลังพลทหารพรานทั้งหมดหลีกเลี่ยงการปะทะ เพราะการปะทะและห้ำหั่นกันในยามนี้ พวกเราเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอย่างมาก เสียเปรียบอย่างไร ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า กำลังพลของพวกข้าศึกมีเป็นร้อย แต่พวกเราทหารพรานมีเพียง30นาย30นายเท่านั้นเอง ถ้าหากพวกเราเข้ารวมรันต่อกรกับพวกข้าศึกในเวลานี้ พวกเราต้องเละแน่ อาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้ทำให้จ่าเดนไตต้องออกคำสั่งห้ามปะทะและให้หลีกเลี่ยงหลบหนีเข้าป่า พวกเราถอนกำลังเคลื่อนที่ออกจากบริเวณนั้นในทันที โดยมุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ เมื่อพวกเราขยับข้าศึกก็เกาะติดทันทีเช่นกัน จากการที่เคยเป็นนักล่าบัดนี้พวกเราทหารพรานกำลังเป็นผู้ที่ถูกล่าซะเอง หน่วยล่าสังหารของพวกข้าศึกตามติดพวกเราอย่างไม่ลดละและกระชั้นชิด เพราะมีความชำนาญพื้นที่ป่าเขาแถบนี้มากกว่าพวกเรา การเคลื่อนที่เพื่อหนีของพวกเราค่อนข้างล่าช้าและลำบาก เพราะไอเสือพิงเสือยอดและเสือจอมสามทรชนเป็นภาระอย่างมาก และอีกอย่าง ภูมิประเทศแถบนี้เต็มไปด้วยโขดหินภูเขามากมายทำให้การเคลื่อนที่เพื่อหนีของพวกเรา มีปัญหาสารพัด ผมพยายามภาวนาให้ดวงตะวันที่ส่องแสงเจิดจ้ารีบพาตนเองเคลื่อนย้าย ลงไปที่หลังเขาเร็วๆ การหนีของพวกเราจะได้ไม่เป็นเป้าสายตาของข้าศึก แต่ดวงตะวันมันก็ไม่เป็นใจกับพวกเราสักเท่าใด มันยังคงเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าอ้อยอิง ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวกับพวกเรา ในจิตใจของผมตอนนั้น ผมเฝ้าวิงวอนขอให้พระเจ้าองค์ใดก็ได้ โปรดมาช่วยพวกเราทีเถอะ พวกเราฐานพรานกำลังตกที่นั่งลำบาก พวกเรากำลังเข้าตาจน พวกเรากำลังต้องการความช่วยเหลือ แต่การวิงวอนขอความเมตตาของผมไม่เป็นผล ไม่มีผู้ใดจะมาช่วยเหลือพวกเราได้ ในยามนี้ตนจึงเป็นที่พึ่งแห่งตน พวกเราเคลื่อนที่หนีมาได้สักพักก็เกิดปัญหาเพราะว่า1 ใน 3ของเฉลยศึกนั่นก็คือเสือพิง มันได้เหยียบหินก้อนหนึ่งพลาดหินพลิกทำให้ร่างของมันเสียหลักเซถลาลอยละเลี้ยวลงสู่ก้นเหวโอ้ ช่วยผมด้วยเจ้านาย เสือพิงตะโกนขอความช่วยเหลือดังลั่นเพราะกลัวตัวเองตกลงไปที่ด้านล่างซึ่งเป็นเหวลึกตัวของเสือพิงห้อยตรงเตงแกว่งไปมาอย่างน่าหวาดเสียวไอ้ยอดกับไอ้จอมตกตะลึงไปชั่วขณะแต่เมื่อมันคิดได้จึงวิ่งเอาเชือกพันรอบต้นไม้ใหญ่ไว้พวกเราพยายามดึงเสือพิงอย่างเต็มที่แต่ดึงอย่างไรก็ไม่เป็นผลเพราะเสือพิงเป็นคนรูปร่างใหญ่น้ำหนักตัวค่อนข้างมากพอๆกับพ่อหมูพันดี เร็วๆสิโว้ยไอ้นนท์ไอ้เหินพ่อมึงมาแล้ว พี่แดงตะโกนลั่นเมื่อมองเห็นมนุษย์ในเครื่องแบบเสื้อผ้าสีเขียวหัวเป็ด 4-5 คนกำลังคืบคลานเคลื่อนที่เข้ามาจนใกล้จุดที่เสือพิงเสือเคราะห์ร้ายตกลงไป ลำกล้องอาวุธปืนเล็งมาที่พวกเรา เสียงแรกเป็นเสียงปืนโกนาก้าในมือของพี่แดงนักรบพลัดถิ่น ส่วนเสียงที่สองเป็นเสียงปืน M16 ของฝ่ายตรงข้าม ผมกับเจ้าเหินหมอบลงทันทีที่ได้ยินเสียงของพี่แดงตะโกนบอกในครั้งแรก จึงทำให้รอดพ้นจากลูกปืนของข้าศึกมาได้ ไอ้เหินนักรบหินพยายามยิงต่อสู้ต้านข้าศึกเอาไว้ไม่ให้เข้าใกล้พวกเราส่วนผมกับเจริญไอ้ยอดไอ้จอมพยายามดึงร่างของเสือพิงขึ้นมาแต่ดึงอย่างไรก็ดึงไม่ขึ้นเพราะเชือกที่มัดเสือพิงดันไปเกี่ยวกับแง่งหินไอ้คนดึงก็ดึงคนยิงก็ยิงเสียงปืนชนิดต่างๆดังระงมทั่วแนวป่า ฝ่ายตรงข้ามมันพยายามจะสังหารพวกเราให้ได้ พวกเราก็ต่อสู้ชนิดที่ว่าตายเป็นตายไอเราก็จะหนีก็ติดที่เสือพิงเสือร้ายที่กรมตำรวจในสมัยนั้นต้องการตัวมีหนำซ้ำมันยังมีค่าหัวอีกต่างหากมันเป็นปมปัญหาที่พวกเราทหารพรานต้องแก้เอง ในที่สุดก่อนที่พวกเราทั้งหมดจะมีอันเป็นไป พี่แดงทหารพรานเดนตายจากปักธงชัยตัดสินใจคืบคลานสวนทางปืนเข้ามาหาพวกเราเพื่อแก้ปัญหา ดึงไม่ขึ้นใช่ไหม พี่แดงตะคอกถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดุดันและเหี้ยมเกรียม ใช่ครับลูกพี่ผมพยายามดึงแล้วแต่ดึงไม่ขึ้นผมจำได้ว่าเป็นเสียงของเจ้าจอมแก่งกระจาน มือปืนคนดังจากอำเภอหนองยะป้องจังหวัดเพชรบุรีเป็นผู้ตอบ มากูจะช่วยเองพูดจบพี่แดงกระชากมีดพานออกมาอย่างรวดเร็วฟันฉับลงไปที่เชือกป่านเชือกป่านขาดสะบั้นร่างเสือพิงลอยละเลี้ยวลงสู่ด้านล่างซึ่งเป็นก้นเหว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสือพิงร้องตะโกนออกมาเป็นครั้งสุดท้าย อโหสิกรรมเถอะวะเสือพิงกูจำเป็นจริงๆ พวกเรา ไม่มีใครห้ามและตำหนิพี่แดงแม้แต่น้อยเพราะเข้าใจความรู้สึกของหัวหน้าชุดเป็นอย่างดี ถ้าพี่แดงไม่ตัดสินใจในคราวนั้นพวกเราคงลำบาก คงหนีไม่รอดจากความตายเป็นแน่ จากการกระทำของพี่แดงในครั้งนั้นทำให้ไอ้จอมแก่งกระจานและยอดเขาย้อยสองมือปืนถึงกับอ้าปากค้างเพราะนึกไม่ถึงว่าเพื่อนที่เห็นหน้ากันอยู่เมื่อสักครู่จะมีอันเป็นไปเร็วขนาดนี้ มันเร็วกว่านรกติดปีกซะอีก เมื่อเสือพิงจบชีวิตลงที่ก้นเหวพวกเราพาสองมือปืนฉีกตัวออกมาจากจุดเดิมมุ่งหน้าลงไปทางด้านทิศใต้อีกครั้ง ไต่ไปตามสันเขาบุกป่าหนาทึบที่เต็มไปด้วยเครือไม้เถาวัลย์ต่างๆเพื่อหลบหนีการตามล่าของกองกำลังเถื่อน จากการถอยร่นและหลบหนีของพวกเราในขณะนั้นดูเหมือนว่า พวกเราอยู่ในสายตาของข้าศึกตลอดเวลา พอเราขยับและเคลื่อนที่หนีข้าศึกก็ยิงสกัดด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ผมมองดูรูปการแล้วเหมือนกับว่าข้าศึกต้องการต้อนพวกเราให้ลงไปที่หุบเหวเพื่อง่ายต่อการสังหารหมู่ พวกมันเป็นฝ่ายยิงพวกเราเป็นฝ่ายหลบผมได้ยินเสียงข้าศึกตะโกนสั่งการดังโวกเวกจับใจความได้ว่าให้สังหารพวกเราให้หมดอย่าให้เหลือรอดชีวิตได้แม้เพียงคนเดียว พวกเรารีบเร่งหนีเพื่อให้รอดพ้นจากป่านรกแห่งนี้ให้ได้เราเคลื่อนที่หนีข้ามเขามาได้อีกลูกหนึ่งจาวินสั่งให้พวกเราหยุด หยุดก่อนพวกเรา ผมและทุกคนรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะเดาใจผู้บังคับบัญชาไม่ออกว่าจะเอาอย่างไร หยุดทำไมครับจ่านครบ้านสูงเนินตะโกนถามจากด้านหน้า เราจะลองสู้กับพวกมันดูสักตั้ง จ่าวินบอกกับพวกเราด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและจริงจัง คำพูดนี้แหละที่พวกเราทหารพรานลูกของจ่าดำต้องการได้ยินเพราะเราปล่อยให้พวกมันล่าฝ่ายเดียวมานานแล้ว เราต้องโต้ตอบพวกมันบ้างอย่างน้อยพวกเราจะได้รู้ว่าพวกมันกองกำลังเถื่อนกับพวกเราที่ถูกสร้างขึ้นจากกองทัพไทยใครจะแน่กว่ากัน สถานการณ์ในขณะนั้นพวกเราปรับรูปกระบวนการต่อสู้เป็นแนวหน้ากระดานเพื่อต้านการตามล่าของไวร้ายที่คุ้มครองไล่ฝิ่นในทันทีอึดใจต่อมาผมมองเห็นข้าศึก3คนมันใช้ท่าวิ่งโผทะยานออกจากหลังต้นตะเคียนหินเพื่อติดตามพวกเรา เสียงปืนอาก้าจากฝ่ายเรา ดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวอีกครั้ง ผมมองเห็นข้าศึก1 ใน 3 คนล้มลง ส่วนอีก2 คนผุบหายเข้าไปที่หลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต่อจากนั้นก็มีเสียงปืนยิงต่อสู้กัน ดังขึ้นอีกระลอกหนึ่ง การยิงต่อสู้ห้ำหั่นกันในครั้งนี้ มันทั้งรุนแรงและหนักหน่วง เพราะต่างฝ่ายต่างยิงหวังชัยชนะ พวกเราฐานพรานก็ตั้งใจที่จะสังหารพวกข้าศึก ส่วนข้าศึกมันก็จงใจที่จะสังหารพวกเรา การต่อสู้ก็เลยหนักหน่วง การยิงปะทะกันในวันนั้น ผมรู้สึกว่าหนักมาก เพราะอย่างที่ผมบอกกำลังพลของพวกเรามีน้อยมาก ส่วนข้าศึกมีเป็นร้อย อาวุธยุทโธปกรณ์ก็นับว่าทันสมัยไม่แพ้พวกเรา พวกเราต้านข้าศึกอยู่พักใหญ่ จาวินเห็นว่าถ้าหากสู้ต่อไป กลัวพวกเราจะเพลี่ยงพล้ำลำบากยิ่งขึ้น เพราะดวงตะวันคล้อยต่ำลงทุกขณะ จึงสั่งให้พวกเราสู้พางถอยพาง ชุดจู่โจมอินทรีเหิน ยิงกดดันพวกวายร้ายอย่างหนัก ปล่อยให้ชุดจู่โจมอินทรีปีศาจถอยออกมา พวกเราใช้ยุทธวิธีนี้สลับกันไปมา สถานการณ์ในวันนั้นฝ่ายเราเบาใจอยู่อย่างหนึ่งคือ ในป่าทึบนั้นพวกข้าศึกไม่สามารถใช้อาวุธหนักอย่างจรวด RPG ได้ เพราะถ้าหากพวกมันใช้ยิงถล่มพวกเราฐานพราน ตัวของพวกมันเองนั่นแหละที่จะเละแหลกเหลวซะเอง เพราะว่าเครื่องยิงจรวด RPG ที่ผมบอกนั้น มันมีอานุภาพร้ายแรงมาก ตรงบริเวณหัวจรวดนั้นเป็นระบบเจาะกระทบแตก เมื่อมันพุ่งออกจากลำกล้องแล้ว ไปกระทบกับสิ่งใดก็ตามที่ค่อนข้างแข็ง มันจะระเบิดในทันที นั่นหมายถึงว่าผู้คนที่อยู่ในรัศมีของมันต้องแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีอย่างแน่นอน แต่ความคิดของผมเมื่อสักครู่ผิดถนัด เพราะผมได้ยินเสียงดัง พลอกพลอกพลอก มันดังขึ้นมา3 ครั้ง จากนั้นก็มีเสียงวิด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 เสียงต่อมาคือ เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาท พื้นดินภูเขาบริเวณนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพอๆกับแผ่นดินไหวที่ประเทศปากีสถานก็ไม่ปาน ก้อนหินน้อยใหญ่ปลิวว่อนตามแรงของระเบิดข้าศึกมันใช้เครื่องยิงลูกระเบิดแสวงเครื่องขนาดคอ60ยิงถล่มกดดันพวกเรา ไม่ให้พวกเราหนีออกจากพื้นที่สังหาร มันยิงดักทางด้านหน้าของพวกเราไว้ ปล่อยให้หน่วยล่าสังหารของพวกมันบีบให้พวกเราฐานพรานจนตอก ผมคิดว่าเสียงปืนที่ข้าศึกยิงถล่มเข้ามานั้น มันน่าจะยิงมาจากบริเวณไร่ฝิ่นไร่กัญชาที่พวกเราเพิ่งจากมานั่นเอง เพราะพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่โล่งเตียนไม่มีต้นไม้น้อยใหญ่ เป็นสิ่งเกะกะกีดขวาง จึงเหมาะแก่การใช้อาวุธหนักยิงถล่มกดดันพวกเรา แต่เป้าหมายของพวกมันอยู่ในป่าลึกและเคลื่อนที่หนีอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ข้าศึกยิงพลาดเป้าหมาย พวกเราเลยรอดพ้นจากรัศมีของสะเก็ดระเบิดมาได้ ข้าศึกยิงเข้ามาอีกหลายสิบนัดแต่พลาดเป้าทั้งหมด มีบางนัดตกลงสู่ก้นเหวลึกเป็นเพื่อนกับเสือพิงที่ร่วงลงไปก่อนหน้านั้น สถานการณ์ในขณะนั้นพวกเราทหารพรานเป็นฝ่ายที่ล่าถอย ข้าศึกเป็นฝ่ายไล่ล่า ข้าศึกล่าพวกเราจนดวงตะวันที่เจิดจ้าเมื่อตอนบ่ายหายลับไปจากท้องฟ้า แต่ก่อนที่ดวงตะวันจะหายลับไปทางด้านหลังของขุนเขาที่กว้างใหญ่ไพศาลในคืนนั้นจ่าวินได้สั่งให้พวกเรานำกับระเบิดไปวางดักไว้ตามเส้นทางที่คาดว่าข้าศึกจะใช้ในการเดินทางติดตามพวกเรา เมื่อวางกับระเบิดเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็เดินทางมุ่งหน้าต่อไปที่ภูเขาลูกหนึ่งเพื่อให้รอดพ้นจากการเกาะติดของหน่วยล่าสังหารของข้าศึก เมื่อพวกเราขึ้นมาอยู่บนหลังเขาเป็นที่เรียบร้อยจึงหยุดเพื่อตรวจเช็คกำลังพลว่าอยู่ครบถ้วนหรือไม่ จากการตรวจเช็คเบื้องต้นเราพบว่ากำลังพลหน่วยปฏิบัติการ เกินมา2 นายผมรู้สึกแปลกใจไม่น้อยว่าทำไมกำลังพลจึงเกินมาก็ตอนที่พวกเราก้าวออกจากฐานปฏิบัติการที่บ้านโป่งเกต กำลังพลที่ติดตามเดินทางมามีเพียง30 นายเท่านั้นแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ทำไมกำลังพลจึงเพิ่มขึ้นมาอีก2 นาย พวกเรามองหน้ากันไปมาแต่จากการสำรวจตรวจเช็คอย่างจริงจังจึงรู้ว่าพวกเรา ไปนับไอ้จอมกับไอ้ยอดเขาย้อยเข้าไปด้วย กำลังพลจึงได้เกินมาถึง2 นายเมื่อยอดกำลังพลฐานพรานลงตัวจาวินจึงได้บอกให้พวกเราจัดการกับอาหารมื้อค่ำ ซึ่ง อาหารของพวกเราก็ไม่แตกต่างจากทุกมื้อที่ผ่านมานั่นก็คือ มาม่า ทุกครั้งทุกเหตุการณ์ในสนามรบที่พวกเราฐานพรานได้ประสบ มาม่า มักเป็นพระเอกที่คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ตลอดเวลา เอาไว้สักวันหนึ่งถ้าผมมีโอกาส ผมจะเดินทางไปพบเพื่อขอบคุณเจ้าของโรงงานผู้ผลิตมาม่าแห่งนี้ ที่ทำให้พวกเราฐานพรานรอดตายมาได้ทุกครั้งทุกสมรภูมิ จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ